อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วิธีการเลี้ยงลูกไก่ให้แข็งแรงนะครับ อ่า เลี้ยงยังไงให้แบบว่าโตมาแข็งแรงไม่มีขาอ่อนไม่เป็นโรคอะไร อ่า อันดับแรกนะครับ ไก่ฟักออกมาจากไข่นะครับ เราก็เอาขึ้นกรงนะครับ อ่า ไอเรื่องการอนุบาลลูกไก่ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ หรือใครที่เพิ่งติดตามผมเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เพิ่งดูผมก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ อ่า เพราะว่าผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับ อ่า พอเราเอาไก่ขึ้นกรงได้ พอเขาอายุได้สามเดือนแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปปล่อยไว้ที่โล่งๆเลยครับ คือลูกไก่อายุสามเดือนนี่คือเราแยกออกจากแม่เขาได้แล้วครับ อ่า เราก็เอาไปปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะครับ เขาก็จะคุยเขี่ยหากินตามธรรมชาติ แล้วยิ่งที่โล่งๆเขาก็จะแบบว่าได้วิ่งออกกำลังกายขาครับ ถ้าว่าเราเอาเลี้ยงลูกไก่เอาไว้แบบที่แบบแคบๆนะครับ พอโตมาส่วนมากขาอ่อนนะครับ ขาอ่อนขาเสียหมดเลยนะครับ อ่า ลูกไก่สามเดือนนี่เราควรเอาไปปล่อยแบบธรรมชาติดีที่สุดนะครับ และร่างกายเขาแบบเขาจะสมสมบูรณ์แข็งแรงเลยครับ อ่า เขาก็จะปรับปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้ครับ แล้วพวกโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มันจะไม่ค่อยมีนะครับ ในสถานที่เปิดๆนะครับ แบบว่าลมระบายดีครับ เราไปปล่อยตามธรรมชาตินะครับ มันก็มีอากาศถ่ายเทดีอยู่แล้วครับ พวกไก่ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจนี่ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าไก่ปล่อยแบบธรรมชาติ พวกโรคภัยไข้เจ็บเขาจะไม่ค่อยมีนะครับ เพื่อนๆ เขาก็จะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นนะครับ ได้คุยเขี่ย กินพวกเปลือกหอยเปลือกอะไรแบบนี้ครับ ตามพวกพื้นดินมันก็มีอยู่แล้วครับ เปลือกหอยครับ มันก็เสริมแคลเซียมให้กับร่างกายไปด้วยครับ ถ้าเราเลี้ยงขังไว้อย่างเดียวเราให้กินแต่อาหารแบบนี้ครับ เขาก็จะแบบไม่ค่อยมีแคลเซียมครับ ก็ถึงว่าโตมาขาขาถึงขาถึงเขาขาขาเขาจึงอ่อนครับ อ่า โทษทีครับเพื่อนๆลิ้นมันพันกันนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ